สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมานิตา กูลไข่ อยู่สคท58/12 รหัสนักศึกษา 58491038 วันนี้จะมาสอนหน่วยที่ 6 การประยุกต์ใช้โปรแกรมคำนวณทางธุรกิจโดยโปรแกรม Microsoft Excel เนื้อหาสาระ นอกจากจะศึกษารายละเอียดการใช้เบื้องต้นของโปรแกรมสำเร็จรูป Microsoft Word แล้ว ยังมีโปรแกรมคำนวณทางธุรกิจหรือ Microsoft Excel ที่นิยมใช้ในสำนักงานทั่วไป ซึ่งเป็นโปรแกรมคำนวณข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนมากและซับซ้อน โดยใช้สูตรฟังก์ชันในการหาผลลัพธ์ที่ถูกต้อง สะดวกรวดเร็ว ความรู้เบื้องต้น รูปแบบของโปรแกรม Microsoft Excel จะคล้ายโปรแกรม Lotus โดยจะมีลักษณะเป็นโปรแกรมที่รูปแบบเป็นตาราง 2 มิติ และเป็นตารางที่มีขนาดใหญ่จนไม่สามารถที่จะปรากฏบนจอภาพได้ทั้งหมดในหนึ่งจอภาพ ประกอบด้วยแถวในแนวนอนเรียกว่าแถว และแถวตามแนวตั้งเรียกว่าคอลัมน์ โดยแถวตารางแนวนอนจะแบ่งได้ทั้งหมด 65,536 แถว ในแต่ละแถวจะใส่ตัวเลขได้ตั้งแต่ 1 ถึง 65,536 เป็นเลขกำกับแถว ส่วนแถวคอลัมน์ตามแนวตั้งจะแบ่งได้ทั้งหมด 256 แถว แต่ละแถวจะใช้ตัวอักษร A B C AA AB BA LV เป็นอักษรกำกับแถว แต่จะไม่สามารถกำหนดจำนวนเซลล์ที่แสดงบนจอภาพได้ว่าสามารถแสดงได้จำนวนเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับขนาดและความกว้างของเซลล์แต่ละเซลล์ ด้วยตำแหน่งที่คอลัมน์และแถวตัดกันเรียกว่าเซลล์ วิธีการเปิดโปรแกรมเลือก Start เลือก All Program เลือก Microsoft Office เลือก Microsoft Office Excel ก็รอโปรแกรมเปิดมานะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel ไฟล์สำหรับเรียกคำสั่งการจัดการทั่วไป Quick Access Toolbar ปุ่มคำสั่งด่วนหรือคำสั่งที่ใช้บ่อย Title Bar แสดงชื่อและประเภทไฟล์ Ribbon ศูนย์รวมคำสั่งทั้งหมดของแถบเครื่องมือที่เกี่ยวกับการจัดการเอกสาร Document Window Control ปุ่มจัดการกับหน้าต่าง Formula Bar คือส่วนที่แสดงข้อมูลหรือสูตรของเซลล์นั้นๆ Cell Name แสดงชื่อกลุ่มเซลล์ที่มีตัวชี้เซลล์ปรากฏ คอลัมน์ แถวแนวตั้ง Row แถวแนวนอน Sheet Tab สำหรับเรียกชื่อกระดาษทำงาน เซลล์ จุดที่แถวและคอลัมน์ตัดกัน Zoom Control ใช้สำหรับปรับขนาดการแสดงผลของโปรแกรม Scroll Bar แถบเลื่อนดูเอกสารอย่างรวดเร็ว แบ่งเป็นสองส่วน แนวตั้งและแนวนอน Worksheet พื้นที่กระดาษการทำการ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ